สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel อีกแล้วนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูลาบหมูพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เลยนึ่งข้าวไว้ท่าอันซุมเด็กน้อยไปซื้ออั่นหมูอยู่ตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย พูนพี่น้องสามติ๊บใหญ่ๆพี่น้องเฮียนนี่นึ่งแต่ละเที่ยพี่น้องเที่ยละสามกิโลไปเลยเด้อจ้า มันก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกันก็ตั้งหกคนเด็กน้อยอีกสองคนเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้พี่น้องข้าวก็เริ่มสิสุกแล้วเด้อจ้าข้อยก็สิเตรียมใส่กระติบข้าวแล้วพี่น้องสามติ๊บจุกๆไปเลยพี่น้องเอ้ย กินจั่งใดสิให้เหลือเรือนนี้บ่มีคำว่าเหลือเด้อพี่น้องเด้อ คันจั่งซั้นก็สิพาพี่น้องไปชมคลิป ครอบครัวตัวกลม channel กินอาหารกันเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
อืม
หลานขึ้นห้องอีกโอ้ยตาย ค่อยๆค่อยๆ
หาเรื่อง
จะพาเขาไหม เขาทำแบบนี้
โอ้
ว่าไปพาเอาเขาทำแม่
นี่แต่ของแซ่บๆพี่น้อง
จับไว้ได้
แซ่บทุกอย่างเฮ็ดเองนะแซ่บอยู่
พักอะไรมาหลายนักแต่พัก
เก็บมาจากสวนนะ ปลูกเองอืมปลูกไว้
ปลูกไว้ ลาบหมูลาบหมู
จะปลูกไว้
หลับพัก เอาพักหันพักหลาย
สองทีเท่าไรกว่านะ
หลายกว่าหมู พักหลายกว่าหมูแบบนี้
มันก็ไม่แซ่บหรอก นี่ไปประกูดแบบหน้าข้าวสมโอมันที่ว่าที่หวานเป็นโรคผมเป็นยา
กุ้งสดสดอ่ะ กุ้งสด
ที่ดาไม่ค่ะเนี่ยของสดไหมเนี่ย
ปลูกข้างล่าง
อืม ค่ะเขาเทเขาเดี๋ยวนี้ นั่น กุ้ง จะมานั่น อืม นะ ผักเนี่ย
คนไปตู้ไปใหญ่คนไปตู้
แต่ว่าอันนี้ซื้อเขาอยู่นี่ซื้ออยู่ว่ามีฟ้าในของหนอง มีบ่ มันตัวมันสวย มันสวยยี่นี่ก็กินมันสั้นมันงามโหด
ละเอียดมาก
อืม
คือทำอะไร
บอเขามาไปเขากำลังตักขึ้นมาเทไอ้ข้างหลังมันก็อีกแบบนึงไง
อีสาน อีสานที่หมด
เนี่ยเลือก
อะไร
เลือกเอา
อะไรเนี่ย
สองร้อยสามสิบหมด ต้องลงหัวใส่ไก่
ไหมอันนี้ไหมผมมีหัวเดือด
ก็เกิดมาตรงนี้ เขาเทพอดี
คนหัวใสคือ
คนหัวใสมันกับคนใสคนละแบบ กุ้งมันกับใสคนละแบบ
อันนี้มันถูก
ลูกหลาน พัดกันกินชุ่มนึงก็เอาลูกเอาหลาน
เวลาหลอกเอง หลอกปุ๊บหนังมันจะติดกับเปลือก
อืม
โทษนะ
เอาแต่ยก
โอ้แซ่บ
ถ้าเธอคืนนี้กูว่ามันหลับสนุกอะไรเนี่ยมันมาทางของมัน
อืม
มันยอมนอน
เล่น
มันใหญ่แล้วเป็นเวลา
มันนอนเลย
มาไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่คนกลัว
อืม เต็มถ้วยกันเนี่ยจ้ะ
บักหลายอ่ะเต็มถ้วยอ่ะ
คนคือกัน
เต็มถ้วยกันเนี่ยมันสั่ง
คุณพ่อแบบลูกหลายที่สุด
ว่า
เอออันตรายนี่ไม้
อืมแซ่บน้ำกันแซ่บน้ำกัน แซ่บน้ำกัน
เว้าหลายบ่ได้พี่น้องหลานมันฮ้อง เลยบ่ได้เว้ากัน
เก็บได้กันนครไป
ได้กินอย่างเดียว
ก็นั่น
ปกติเป็น
ปิดร้านให้นอนด้วย
น้ำมันไหลไหลเนี่ยเอาแต่ปากของเราเลย เหนียว
ไว้แต่เนี่ยจับไม่หลดหลัง
มันบอก
เดี๋ยว
ที่กูมันสามสี่ขวบ ว่าจะเอาอะไรนะ
มีหลายอย่าง ให้เนี่ยจะมีถ้วยเปล่าเนาะไม่ค่อยบ่ยากแต่มันหลายถ้วยบ่เอาถ้วยไหน
เอา
เมียนตัว มีหลายอย่างกันนะนะ มามามาพี่น้อง
มามาพี่น้องมาเอาแค่นี้ละเนาะ
มาบ้านว่านแล้วล่ะ
<laughs> สมมาพักควรหอมปากหอมคอ ฝาก ช่องครอบครัวตัวกลม channel ได้ด้วยครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดกระไคร้ให้นำได้เลยครับสวัสดีครับ